สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน Random นะคะ กับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณในวินาทีนี้เป็นอย่างไร เป็นการสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสรับเอาแต่พลังงานดีๆส่วนไหนไม่ดีวางไว้ มองมาที่ไพ่ที่ดึงดูดหนึ่งหรือสองสำหรับผู้ที่เลือกได้แล้วเราไปเล่นกันเอาเมื่อวานนี้หมอหวานเดินทางไป เออ เขาเรียกอะไรนะ หล่อพระนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่าน พระองค์พระปฐมเจดีย์เอ้ยไม่ใช่องค์พระปฐมเจดีย์องค์พระปฐมพระปฐมคือพระพุทธเจ้าองค์แรกนะ ถ้าเกิดคุณได้สร้างพระพุทธเจ้าองค์แรก พระปฐมเนี่ยก็เหมือนกับคุณได้สร้างพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ แล้วก็หน้าตักสี่ศอกสองรูปสององค์นะคะ องค์หนึ่งไปประดิษฐานประดิษฐานที่ป่าละอูอีกองค์หนึ่งไม่แน่ใจนะ เราลืมไปแล้วว่าวัดอะไรเขาบอกอยู่ แล้วอีกองค์หนึ่งไปเยอรมันนะคะอนุโมทนาสาธุบุญเอานะคะ เป็นบุญใหญ่หญิงชายใดได้ไป เขาบอกว่าชื่อจะเปลี่ยนเป็นสีทอง เออ หรือแค่อนุโมทนาก็ได้ค่ะนะ หรืออนุโมทนาสาธุบุญกับผู้ร่วมทำบุญนะคะลูกดวงเมื่อวานที่อยู่สหรัฐอเมริกาผู้สนับสนุนนั่นเองนะ สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของช่องคุณพี่ต่อย วันธนีมาค่ำคุณวีนา คุณวีนาน้อยและครอบครัวคุณ วารีอิริกและครอบครัวด้วยค่ะ อ่าขอให้ขอให้ทุกท่านมีความสุขเนาะมาอัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาสำหรับผู้ที่เลือกได้แล้วใต้คลิปมี time stamp จิ้มได้เลยหนึ่งหรือสองแล้วก็ขอเอ่อเดี๋ยวเมื่อวานจะมาแจ้งข่าวข่าวข่าวอีกทีนึงวันนี้จริงๆแล้วมีดีลไปทำงานนะ ที่ ชมพูพันทิพย์กำแพงแสนนะ แต่ว่าได้เลื่อนไปเพราะว่าเมื่อวานไม่สะดวก ตัวเมื่อวานเนี่ยมี ญาตินะคะไม่สบายอยู่ที่ขอนแก่น อาการ สาหัส ไม่แน่ใจเราอาจจะได้กลับไป ขอนแก่นนะ วันนี้รอฟังข่าวอีกทีนึง วันนี้ก็เลยมีเวลาอยู่ ช่วงเช้าก็เลยมาทำคลิป เดี๋ยวจะแจ้งข่าวสารอีกทีนึง บางทีเราอาจจะ พักสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดต้องไปงานจริงๆ เอ่องานสีดำเนี่ยมันจะเป็นแบบ ที่ตรงนี้มันเป็น entertainment เนาะ มันใส่อารมณ์ความรู้สึก ซึ่ง เราขอกล่าวไว้ก่อนว่ามันอาจจะทำบันเทิงไม่ได้ นะคะสักสองสามวันอาจจะมีการลางานก่อนนะคะแจ้งข่าวเดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวสารให้ทราบนะ วันนี้อาจจะไลฟ์เร็วเออเดี๋ยวจะพูดกันในไลฟ์อีกทีนึงว่าใครเป็นอะไรยังไงค่ะ ปะสำหรับผู้ที่เลือกได้แล้วเราไปเล่นกันใครที่เลือกยังไม่ได้ก็อยู่ไปก่อนไปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่งนะคะกับคอนเทนต์ของเราในวันนี้อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณในวินาทีนี้เปลี่ยนไปอย่างไรไม่ว่าคุณจะคุยกันอยู่หรือไม่คุยคนเจอสมหวังคุณจะทุกข์ใจคุณนึกถึงหน้าของคนในความสัมพันธ์ได้คนที่คุณนึกถึงค่ะสำหรับที่ตรงนี้ยังเป็นการสุ่มจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสรับเอาแต่พลังงานดีๆส่วนไหนไม่ดีวางไว้เจตนาของผู้อ่านคือส่งความสุขค่ะการตัดได้อัศวินดาบ มันเด้งออกไปเองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเออการตัดและไพ่สรุป อัศวินดาบ Judgment คุณเป็นคนเฉลียวฉลาดมีเสน่ห์แต่คุณคิดเยอะคิดเร็วทำเร็วคุณจะต้องและคุณเป็นคนอบอุ่นนะถึงคุณจะเป็นอัศวินดาบแต่คุณก็มีถ้วยเรามองว่าคุณเป็นคนน่ารักสดใสมีเสน่ห์ และดูเหมือนคุณอาจจะ Judgment คุณกำลังขอพรกับพระแม่ผู้หญิงรูปปั้นนี้เป็นแม่คุณกำลังจะได้นะอาจจะต้องมีจุดโฟกัสให้นิ่งกว่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะอืม มาขอดูลัคนาราศีของคุณก่อนเนาะก่อนจะไปดูเขาทุกครั้งเราจะมาอัปเดตตัวของคุณดังนั้นใครที่ไม่ไม่มีแฟนก็ดูได้เนาะคุณดูต้นคลิปนี้ว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณแนวโน้มหรือจิตใจจิตวิญญาณของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะอืม มา อัศวินถ้วยแปดดาบ สอง สองสองเหรียญ for sale อันนี้ The Death นะ และ King of Wands กรกฎพิจิกมีน วันอังคารพิจิก เมษสิงห์ธนูวันเสาร์อาทิตย์วันศุกร์และวันพุธค่ะ ตัวของคุณนะ น่ารักสดใสมีเสน่ห์คุณอาจจะคิดถึงแฟนมากแต่คุณอ่อนไหวคุณเซนซิทีฟความรักความรักของคุณความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะจบไปแล้วเพิ่งเลิกลาหย่าร้างเพิ่งทะเลาะกันหรือบล็อกกันไปแต่คุณยังมีไฟปรารถนาคุณยังคิดถึงเขา นะ คุณเศร้าใจเสียใจคุณเจ็บปวดคุณอยากทักหาเขาแต่คุณไม่กล้าคุณรู้สึกผิด แต่ในใจคุณก็พยายาม move on นะ พยายามทำอย่างอื่นทำสิ่งอื่นให้ตัวเองมีความสุขทำในสิ่งที่รักอย่างเช่นวาดรูปทำอาหารหรือทำต้นเอ่อปลูกผัก ทำพรวนดินทำสวนเออนะคิดตั้งนาน ค่ะหรืออยู่กับสิ่งที่คุณมีจุด มี passion อ่ะเออสิ่งที่คุณโฟกัสอ่ะสิ่งที่คุณชอบนั่นเองค่ะ อันนี้คือความรู้สึกดิ่งดาว เจ็บปวด คิดถึงโหยหาแต่ไม่ทักนะ จบแล้วก็ให้มันจบไปเถอะเหนื่อยมาพอสมควร นะนี่คือคุณค่ะ ทีนี้มาดูเขา เราไม่กรีดเพิ่มแต่ว่ามันไม่สวย ไม่แอบดูไม่เห็นหรอก ไพ่อันนี้ไม่ค่อยได้เปิดดังนั้นหน้าไพ่จึงไม่ค่อยเป๊ะนะหมายถึงว่าจำไม่ค่อยได้หรอก อ่า มาดูเขาตัวตนลัคนาราศีเขาเป็นอยู่คือยังไงเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใคร แปดคุณมีแปดดาบเขามีแปดถ้วย สามเหรียญ The Fool อัศวินไม้และ Hanged Man โอเค เขาคิดถึงคุณอะ ถ้าคุณบล็อกคุณมี move on คุณมีแปดดาบเนาะคุณบล็อกเขาแต่เขาส่องคุณ แปดถ้วยเขายังคิดถึงคุณเขายังเก็บเรื่องราวของคุณเอาไว้เขาอาจจะจดบันทึกหรือใน memory โทรศัพท์หรือในความรู้สึกเขา สามเหรียญเหรอ เขาไปทำอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดเลยวันๆหนึ่งชีวิตเขาไม่ได้ว่างแต่เขาไม่เคยลืมคุณเขา move on เป็นวงกลม เขาพยายามทำให้ตัวเองมีความสุขเขาคิดว่าเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำคุณกับเขายัง energy ตรงกันอยู่ เขาอาจจะมีเมษสิงห์ธนูกรกฎพิจิกมีนพฤษภกันย์มังกรลงท้ายด้วยเลขแปด สิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบสาม ยี่สิบสามเขายังคงคิดถึงคุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แต่ช่วงนี้เขาออกกำลังกายแล้วก็ดูดีหุ่นดีเนาะนี่ handstand อ้าว headstand จ้าไม่ใช่ hand โอเค ทีนี้มาดูว่า ล้วงลึกไม่ใช่อัปเดตความรู้สึกนะจิตใต้สำนึกเขาที่มีต่อคุณในวินาทีนี้ เขาคิดอย่างไรกับคุณรู้สึกอย่างไร อัศวินดาบยังส่อง เจ็ดเหรียญยังเก็บ หกถ้วยยังรัก Lover โคตรที่จะรักเองอะ อัศวินถ้วยอีกเขารักและคิดถึงคุณความรู้สึกจิตใต้สำนึกเขาหวังที่จะซื้อบ้าน ปลูกเรือนหอหรือทำอะไรคุณเป็นคนรักเก่าที่เขามีความผูกพันเป็นความแตกต่างแต่เขาไม่เคยลืมคุณ เขาส่องคุณแม้จะอยู่ไกลแสนไกลแม้จะมองไม่เห็นแม้คุณจะบล็อกเขายังเก็บเรื่องราวสิ่งต่างๆหรือสิ่งของที่คุณเคยให้หรือคำพูดที่คุณเคยพูดกรอกหูเขารัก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 พี่คิดถึงพี่คิดถึงคิดถึงคิดถึงพี่คือใครเขายังจำได้ คุณพูดแค่ลมปากหรือเปล่าคุณปากเปราะหรือเปล่าแต่คำพูดเหล่านั้นมันยังก้องอยู่ในหัวเขา เขารักคุณเขาคิดถึงคุณเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ค่ะ อืม ทีนี้มาดูว่าความคิดล่ะคะ สิ่งที่เขาคิด Justice เก้าเหรียญ สี่เหรียญ Strength The Star เขาก็ยังคิดถึงคุณ คุณยังเป็นความมั่นคงในใจเขา เขาโหยหาและเสพติด เขาอยากกลับมาหาคุณเร็วๆนี้ด้วยซ้ำ ถ้าเขามีกำลังวังชา หรือไม่ติดขัดอะไร ดูเหมือนว่าตอนนี้ เก้าเหรียญและสี่เหรียญ อืม เขาเลือกที่จะนิ่งก็จริง แต่ในใจเขาตุบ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 คิดถึง Strength และ The Star อยากมาหาคุณตอนนี้วินาทีนี้เลย ถ้าเขาพูดคุยกับคุณได้ทุกเรื่อง เขาอยากบอกอะไรคะ สิ่งที่เขาอยากพูด เจ็ดถ้วย Hangman Hermit ไม่ใช่ Hangman นะ Hermit Hangman ไปแล้ว Handstand อะเจ็ดถ้วย Hermit สองไม้ อัศวินไม้และ The Sun เออคำพูดเหรอ เขาอาจจะมี choice มีตัวเลือกมีคนมากมายเข้าหาเขา แต่คุณรู้ไหม คุณเป็นคนเดียว เขาพูดไปคุณจะเชื่อไหม เขาไม่ได้สักแต่พูด และเรื่องแบบนี้เขาไม่ค่อยพูดกับใคร เขาไม่ชอบพูดความรู้สึกด้วยซ้ำคุณรู้จักเขาดีกว่าที่เขารู้จักอีก แต่วันนี้เขารักคุณ คิดถึงคุณ เขาอยากกลับมา เอองั้นเขาจะทำยังไงคะ ถ้าเขาคิดแล้วรู้สึกสิ่งที่เขาจะ take action นะหกดาบเขาจะกลับมานี่ The High Priestess เร็วๆนี้เหรอ เขาคิดถึงคุณตลอด สามไม้ สิบดาบ เก้าไม้แต่เขางานยุ่งเขาติดปัญหาธุระเขาเยอะแหละเธอ นี่คือไพ่อยากบอกเนาะ ทีนี้มาดูว่าแล้วคุณทำอะไรได้บ้างกับเขา ไพ่อยากให้คุณทำอะไรเกี่ยวกับเขา อันนี้คำถามเพิ่มนะ สิ่งที่ไพ่อยากให้คุณทำ เจ็ดไม้คุณควรทำงานของคุณ อืม สองถ้วยคุณรักเขาแหละ The World ห้าดาบ อัศวินถ้วย อัศวินเหรียญ ถ้าคุณรักเขาคุณก็ควรจะทำอะไรสักอย่างเนาะ ทำงานในความสัมพันธ์ทักหาหรือเปิดใจหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ ในสิ่งที่ไพ่บอก เพราะคุณเองก็รักและคิดถึงเขาอ่ะ อันนี้เป็นไพ่สรุปแล้วนะทีนี้ ไพ่สรุป แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะ สี่ถ้วยยังนิ่งอยู่ สามถ้วยมีโอกาสที่จะได้กลับมานะ หนึ่งถ้วยยังรักกันคิดถึงกัน เก้า เก้า เก้าถ้วยและ The Moon เขายังรักและคิดถึงคุณ คุณเองก็เช่นกันนะ แต่ในความสัมพันธ์นี้เหมือนต่างคนต่างอยู่ ยังมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกยังเป็นการตัดสินใจอยู่ค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาเจอกันใน deck ที่สองนะคะ กับคอนเทนต์ของเรา อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณวันนี้มาช้า จริงๆแล้ว deck ที่หนึ่งเมื่อวานทำตอนตีห้าหกโมง แต่ว่าคั่นรายการนะคะ ไปรับของรางวัลของสำนักคุณนะคะ ของวาเลนไทน์ค่ะตรุษวาเลนไทน์จากคุณไอซ์ให้ดอกทองค่ะหนึ่งดอก <laughs> ดอกใหญ่ ดอกเบลเลอร์เบล่าทองอะไรเอ่ย ยี่สิบสี่ เค Golden Rose นะคะอ่าเมื่อวานได้หนึ่งดอกจ้าดอกใหญ่ๆจุกๆ แล้วก็ อ่า อันนี้ของผอให้ตรุษจีน Chinese Happy Chinese New Year ค่ะ เป็นยังไงบ้างเออใครได้อะไรกันบอกหน่อยสิในนี้สีอะไรนะ สีเทา สีม่วง สีแดง สีเขียว หรือกี่ใบเออ เยอะอยู่นะอ่าอวดอวดจ้า ปีที่แล้วหมอหวานได้เยอะนะ เยอะกว่า เพราะว่าปีที่แล้วมี มีคน support อยู่ ปีใหม่ตรุษจีน วาเลนไทน์วันเกิด หรือวันแม่หมอหวานก็จะได้ แต่ปีนี้ไม่มีอีกแล้วแต่คิดถึงเขาเหรอ อืม ฉันจะพูดว่าไงดี <laughs> คิดว่าพูดเอาใจ คิดว่าเขาฟังเหรอ เขาไม่ฟังนะเออ ถ้าสมมติเขาฟังอยากบอกอะไรไหม ฉันได้ดอกทองจ้ะ <laughs> ฉันถามว่าคิดถึงไหม อันนี้กันเป็นอย่างสู่ มาขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่านนะคะ ขออนุญาตหยิบไพ่แทนคืน แล้วก็เออเมื่อวานมันช่วงนี้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนาะ ที่ที่ขอนแก่นเกิดพี่ชายนะคะ คนเล็ก คนเล็กก็คือเมื่อวานมีพี่ชายสามคน เกิดเอ่อพศนะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองและหนึ่งสี่ ส่วนตัวเราเองเราเป็นลูกหลงห่างจากคนอื่นเยอะเออ อ่าใบแค่นี้ แล้วคนที่เกิดอุบัติเหตุก็คือคนเล็กนะ คนที่เกิดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่เหรอ อืม แล้วก็เขา เมาด้วยแหละเธอ มันไม่ใช่ว่าวันวันนั้นดาวเสาร์ย้ายอะไรหรืออะไรเนาะ ทีนี้เมื่อวานก็จะเดินทางกลับขอนแก่นแต่ยังไม่สรุปเล่าสู่กันฟัง ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะนะ เราต้องมีสตินะคะ แล้วก็เมื่อวานอาจจะหยุดทำคลิปสักระยะหนึ่ง อาจจะ สามห้าวันเจ็ดวันอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวกันอีกทีนึง แต่วันนี้ก็ยังทำได้อยู่ค่ะ มา อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณนะ การตัดได้ <coughs> เจ็ด เจ็ดเหรียญคุณจะมีเงินเก็บ แน่นอน Five of Five of Coin อ่ะแต่คุณจะต้องปิดหูปิดตาเวลาเห็นน้ำหอมลิปสติก เสื้อผ้ากระเป๋า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ discount อะไรเงี้ย ใบใบเขียวมันจะลอยไปเห็นไหม หนูต้องประหยัดนะจ๊ะ ไปทำสวน ไปปลูกต้นไม้พรวนดิน เอาเงินไปลงทุนดีกว่าที่จะเอาเงินมาช้อปปิ้งนะอ่าเงินเก็บของคุณจะลอยไปเพราะของลดราคาเขาบอก เธอดู เงินที่สะสมมาเจ็ดเหรียญ มันจะลอยไป เพราะลิปสติกน้ำหอม หรือของ discount แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ discount เนี่ย เออ อ่า ประมาณนี้ ขอดูลัคนาราศีของคุณค่ะ วันนี้คลิปมาช้าเพราะว่าลงไปรับของขวัญนนะ คุณเครียดนะ ไม่สบายใจคิดมากหรือรอยายหวานก็ได้ The Hangman Six of Coins คิดถึงการเงินที่ลงทุนลงแรงไป King of Cup Two of Swords และ Six of Swords คุณคิดถึงคนรัก เงินน่ะมันมีปัญหาไม่ตายก็หาใหม่ คุณเป็นคนหาเงินเก่ง ใช้เงินเก่งไม่เป็นไร แต่เรื่องความรักเนี่ย ตอนนี้ที่คุณเครียด คุณลังเลจะเอาสีน้ำตาลหรือสีดำเอ้ย จะเอาคนใหม่หรือคนเก่า จะเอาพี่คนนั้นหรือน้องคนนี้ เออ คุณรักและรอใครสักคนหรือคุณรอเซอร์ไพรส์ใครสักคนอยู่ก็ได้ รอว่าเขาจะมาเซอร์ไพรส์ไหมเขาจะกลับมาไหมคนเก่าเขาจะทักมาไหมหรืออะไรยังไง นี่ก็ตรุษจีนเออวาเลนไทน์ไปแล้วจะตรุษจีนไหมหรือยังไง เออ จะได้ไหมแต่อ่างเอ้ยอ่างเปาค่ะลัคนาราศีของเขานะจ๊ะ คุณเหรอมีคุณเป็นคนคิดมากพฤษภกันย์มังกรมิถุนตุลกุมจ้ะลงท้ายด้วยเลขหกเลขสองส่วนเขานะคะ ราชินีถือเหรียญพฤษภกันย์มังกรอัศวินถือดาบมิถุนตุลกุม บรรพุธสองเหรียญและหกไม้อ่าเขามีครอบครัวมีเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเดี่ยวไหมไม่นะอืมก็ไม่ชัดอีก เป็นคนฉลาดเป็นคนเก่ง เป็นคนซับซ้อน เป็นคนดูแลคนเยอะเออนะเป็นคนรวยมีสตังค์เป็นคนคิดมาก แล้วก็กำลังทำอะไรหลายอย่างอยู่ อืม เป็นคนเก่งประสบความสำเร็จเรื่องงานอ่ะ อืม ทีนี้วันนี้มาดูความรู้สึกเขา ความรู้สึกที่เขามีให้คุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะวินาทีนี้ High Priestess เขาคิดถึงคุณ เขาเอาเรื่องคุณไปปรึกษาแม่หมอ ไปดูดวง ไปถามเพื่อนศิรานี แล้วก็ไพ่ Special เขาคิดถึงคุณ เขาอยากทะลุมิติมาหาคุณ ไพ่แปดไม้เขาอยากเอาชนะใจคุณ แน่นอนที่สุดสิบดาบเขาเครียดคิดมากถ้าคุณบล็อกเขา เขาคิดถึงคุณ เขาอยากกลับมาค่ะ ความคิดล่ะคะวันนี้ในสายตาเขาเขาคิดยังไง เขามองคุณยังไง สมองในหัวเขาคิดยังไงกับเกี่ยวกับคุณ วันนี้เหรอ สิบเหรียญคุณรวย เก้าไม้คุณไม่สนใจเขา หนึ่งเหรียญคุณ คุณยังเห็นเขาสำคัญอยู่ไหม ราชินีถ้วย เขารู้นะว่าคุณก็มีใจให้เขา เขาคิดว่าวันนี้คุณสวยขึ้น คุณน่ารักสดใสมีเสน่ห์ คุณดูดี คุณมีเงิน คุณร่ำรวย แต่คุณอาจจะยัง คุณมีเรื่องเครียด ถ้ามีปัญหาอะไรให้ปรึกษาเขาได้นะ เขาคิดว่าเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่ อืม เขาอยากพูดอะไรกับคุณไหม คำพูดที่เขาอยากพูดกับคุณในเวลานี้ เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไป ไม่ว่าจะทะเลาะกันเรื่องอะไร ขอโทษที่เขาเดินออกมา ขอโทษที่เขาทำผิด วันนั้นขอโทษที่เขาปล่อยให้คุณนั่งอยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ตรงนั้น อยู่ที่นั่นคนเดียว ขอโทษที่เขาหันหลังให้ วันนี้เขาได้รู้แล้วว่า Wheel of Fortune มีแต่คุณเท่านั้น ที่คือความโชคดี เออ ไปลุ้นหวยด้วยกัน เขาบอก อ่า ถ้าวาเลนไทน์ยังไม่ได้สักดอกนะ เขาบอกคุณจะได้นะ อืม เขาคนนี้แหละ สิบถ้วยและสิบและสามดาบ โอเค เขาอยากบอกว่าเขารักคุณ คิดถึงคุณ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ เขาเจ็บปวด เขาอาจจะมีครอบครัวไหม เขาคิดถึง แต่เขามาไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เขาบอกค่ะ เขาจะทำอะไรเพื่อคุณบ้างหลังจากนี้ ในสิ่งที่เขาพอจะทำได้ เขาอยากจะทำอะไรและจะทำอะไรยังไง กับความสัมพันธ์นี้ เขาจะมาง้อ เขามีของขวัญของฝากจะให้คุณ สามเหรียญ อัด อ่า คิงไม้ สองไม้ โฟร์คอร์ด เขาได้แต่รอว่าเมื่อไหร่คุณจะออน คุณจะเปิดรับ คุณจะทักหา เขารอคุณอยู่นะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเหมือนเขายังรอให้คุณปรึกษาเขาได้นะคะ อืม ค่ะ ไพ่สรุปสำหรับคุณแนวโน้มความสัมพันธ์ อ่า แล้วก็ขอบคุณลูกดวงที่ส่งดอกไม้มาให้นะ ใครเอ่ย ผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม ใช่คุณพี่ไหม อย่าหวานรอเขาหรอ อันนี้กระสอบกูดิดิกูสิตบหัวจักบาท The World ค่ะ มีโอกาสที่จะได้วนกลับมาเจอหนึ่งดาบ ราชินีไม้ ห้าถ้วยให้เขาคิดและตัดสินใจก่อน Seven of Wands มีคนกังวลใจเพราะคุณแหละ ตัวคุณเองก็อาจจะกังวลใจด้วย ให้คุณประหยัดนะ ส่วนตัวเขาคนนี้ที่คุณนึกถึง เขายังรักและคิดถึงเพียงแต่เขาอาจจะมาไม่ได้ เขาอาจจะทำอะไรในสิ่งที่คุณต้องการยังไม่ได้ค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณและสวัสดี วันนี้มีไลฟ์ไหมมีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีนึง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ